ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ให้เพิ่มยอด Subscribe ใน YouTube ค่ะ การเพิ่มยอด Subscribe นะคะทำง่ายมากๆเลย ใช้แค่ลิงก์นะคะในการทำลิงก์ของ YouTube ค่ะ รหัสผ่านนะคะไม่จำเป็นเลย แอดมินไม่ได้ขอรหัสผ่านนะคะ เห็นหลายคนนะคะถามกันเข้ามาว่าทำไปแล้วเนี่ยจะปลอดภัยไหมแอคเขาจะโดนเด้งจะโดนแบนหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเหตุผลก็ต้องบอกเลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆสบายใจได้เลย เพราะว่าไม่มีใครนะคะที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ขอรหัสผ่านเนาะ ส่วนขั้นตอนการเพิ่ม Subscribe จะเป็นยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
เริ่มจากนะคะเข้าโปรแกรม ไลน์ ไปกดแอดเพื่อนกันก่อนเลยที่ ไลน์ แอสไซ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ ใครที่พิมพ์ไม่เป็นนะคะ อุ้มขึ้นไว้ให้ดูทางด้านซ้ายมือแล้วนะคะ แอดตามไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทักคุยกับแอดมินนะคะ และนี่ก็คือราคา Subscribe YouTube ค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ สิบ ซับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ไปจนถึง หนึ่งหมื่น ซับเลยค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของตรงนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ หนึ่งร้อย ซับค่ะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ พอเราเลือกราคาเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพ คิว อาร์ Code แบบนี้มาให้เราค่ะ เพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องนะคะ แล้วก็นำรูปภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินที่แอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ พอโอนเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปนะคะ แบบนี้เลย พอเราแจ้งสลิปนะคะ แอดมินเนี่ยจะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มก็จะสอนวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ ช่อง YouTube ของเรามาให้แอดมิน เพื่อทำการปั๊มยอด Subscribe ค่ะ เริ่มจากเปิดแอป YouTube ขึ้นมานะคะ ไปที่ช่องของเรานะคะ จากนั้นค่ะ กดตรงกลางนะคะ ที่อุ้มวงๆให้ดูเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษอันนี้แหละค่ะ คือ ยู อาร์ แอล ของช่อง YouTube เรานะคะ ให้เราคัดลอกลิงก์อันนี้ไปส่งให้แอดมินเลยค่ะ นำไปส่งแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มารอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ สามร้อยสี่สิบสาม Subscribe ค่ะ รอไม่นานนะคะ ยอดก็ขยับขึ้นแล้วค่ะ รีเฟรชหน้าจอเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับไปที่ สามร้อยห้าสิบ Subscribe แล้วค่ะ และแล้วนะคะ ตอนนี้ยอด Subscribe YouTube ของเราก็ขึ้นครบแล้วนะคะเพื่อนๆ ยอด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ รอไม่นานนะคะ แถมที่สำคัญร้านนี้ไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
จากที่เห็นนะคะ ยอด Subscribe ขึ้นจริงนะคะ แล้วก็รอยอดไม่นานด้วย จากที่อุ้มจับเวลานะคะ หนึ่งนาทีเนี่ย ยอดซับค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้ระบบอย่างดีนะคะ ระบบพรีเมียมเลยทำงานให้กับเรา ดังนั้นนะคะ มั่นใจได้เลย ว่าผลงานที่เราได้นะคะ ยอด Subscribe ยอดไลค์ ยอดฟอลที่เราได้เนี่ย เป็นงานที่มีคุณภาพมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ทักไปหาแอดมินเขาได้เลยที่ ไลน์ แอสไซ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดมาให้ตรงนี้นะคะทุกคน เป็น ไลน์ Official เลยเนาะ เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะก็ต้องบอกเลยเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แถมเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด ดังนั้นเพื่อนๆว่างตอนไหนก็สามารถทักไปได้เลยค่ะ เขามีแอดมินนะคะ คอย standby คอยตอบคำถามเราตลอดเวลาเลย คือคอยช่วยเหลือค่ะ อุ้มเคยทักไปตอนตีสองนะคะ ก็มีคนตอบ แล้วที่สำคัญนะคะ แอดมินร้านนี้ตอบไวมากๆเพื่อนๆ แล้วก็บริการดีนะคะ จริงใจแนะนำดีค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ